หนุ่มกรรชัยไม่ไว้หน้าน้องแพนดาว TikTok ซัดแหลกกลางรายการ ซึ่งล่าสุดน้องแพนดาว TikTok ได้ออกรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร พร้อมกับตัวแทนจากฝั่งคนอีสานเช่นลาลาอาสยาม และนายคุ้มพงษ์ภูมิภูเขียวทนายแดง ซึ่งเป็นตัวแทนกลุ่มคนอีสานบ่ทน ซึ่งไปแจ้งความให้จับคนด่าคนอีสานแล้ว แน่นอนว่าด้วยความที่เป็นพิธีกรฝีปากกล้าบวกกับก่อนหน้านี้ ได้ออกมาเลือกข้างชัดเจนอยู่แล้วทำให้เทปนี้หนุ่มกรรชัยได้ยิงคำถามอย่างสุดความพีคที่อยู่ในช่วงท้ายคลิป ซึ่งเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตสนใจและพูดถึงมาก เนื่องจากหนุ่มกรรชัยได้เปิดคลิปที่แม่น้องแพนดาว TikTok ร้องไห้ขอโทษสังคม ที่ลูกวิพากษ์วิจารณ์คนอีสาน ยอมรับว่าลูกตัวเองดื้อไม่ฟังใคร ซึ่งในขณะที่เปิดคลิปนั้น ทางรายการก็ตัดเป็นจอคู่ ด้านหนึ่งเป็นคลิปแม่ร้องไห้ ด้านหนึ่งเป็นการซูมไปที่ใบหน้าของน้องแพนดาว TikTok รายนี้ นอกจากนี้เมื่อคลิปจบหนุ่มกรรชัยถามไปตรงๆว่ารู้สึกยังไงบ้าง น้องแพนได้ตอบด้วยสีหน้ายิ้มแย้มว่า รู้สึกว่าอยากให้แม่ฟังก่อน เพราะหลังจากเกิดเรื่องโทรศัพท์ไปหาแม่แต่แม่ตัดสายไม่ยอมฟัง จนป้าต้องไปคุยให้ ทั้งนี้หนุ่มกรรชัยยังได้สังเกตสีหน้าของเธอ พบว่าสายตาไม่ได้เศร้าเลย คล้ายกับมีรอยยิ้มอยู่ใต้หน้ากาก จึงถามคำถามอีกข้อว่า ถามจริงๆนะ ถามจากใจ รู้สึกสลดไหม ซึ่งเธอก็ตอบกลับแทบจะทันทีว่าสลดค่ะ หนุ่มกรรชัยจึงสวนกลับทันทีว่า แล้วทำไมแววตาถึงรู้สึกล่ะ เธอแก้ต่างว่าไม่ค่ะ หนูสลด หนูเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามนอกจากนี้ยังมีวรรคทองอื่นๆในรายการของหนุ่มกรรชัยอีกว่า ก่อนที่จะไปกล่าวหาคนอีสานกินหมา 99% เนี่ย ตัวคนพูดต้องเอาหมาออกจากปากก่อน และเมื่อหนุ่มกรรชัยถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรกับประเด็นการดูถูกคนอีสาน หนุ่มกรรชัยบอกว่ารู้สึกชินชา แต่คิดในใจว่าอีกฝ่ายอย่าพลาดก็แล้วกัน ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ